การที่เรามาขายประกันลูกค้า ทำไมต้องมีสมาธิ ทำไมจะต้องมีสติ สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้เราทำงานได้ดีเป็นเลิศ ทำงานได้ดีเยี่ยม แม่จิ๊บพูดตลอดว่าแม่จิ๊บเจอกับพุทธวจนะเนี่ย เมื่อเก้าปีมานี้เอง แต่ตอนที่แม่จิ๊บเจอเนี่ย คือแม่จิ๊บสำเร็จกับงานขายประกันเรียบร้อยแล้ว เพราะเป็นเจ้าของสำนักงานมายาวนานนะคะลูก ตั้งแต่ปีสามเจ็ด ก็ทำมาสามสำนักงาน ทำไมแม่จิ๊บบอกว่าเสียใจที่ไม่เจอพุทธวจนะมาก่อน แต่ทำไมแม่จิ๊บสำเร็จ ไม่ใช่ไม่เจอพุทธวจนะแล้วไม่สำเร็จนะคะ แต่สำเร็จก่อนหน้านั้น ตั้งนานมาแล้ว ตั้งสิบกว่าปีมาแล้ว แม่จิ๊บ แม่จิ๊บเจอสัจธรรมที่ทำให้เราสำเร็จที่พระพุทธเจ้าตรัสที่ว่าอยากสมปรารถนาก็ควรจะทำ อ่า ก็ควรจะมีศรัทธาในพระพุทธเจ้า ก็ควรจะมีศีลห้า ก็ควรจะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ศรัทธาศีลสุตะจาคะ ก็ให้ทานกับผู้ที่มีศีล หรือแม้จะไม่มีศีลเราก็คือได้น้อยลงไปนั่นแหละค่ะ ศีลสูงก็ได้สูงได้มาก ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา แม่จิ๊บมาเจอตอนอายุสำเร็จแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบแปด ปีค่ะ ห้าสิบแปด ปี แม่จิ๊บเจอพุทธวจนะ คำว่าพุทธวจนะคืออะไร คือดำรัสจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง พุทธเจ้าสอนคนที่มีหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะ ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง พุทธเจ้าสอนทุกคน เพราะฉะนั้นสมาธิที่พระองค์บอก แม่จิ๊บอยากจะเน้นนะคะลูกขาว่าถ้าเราอยากสำเร็จสมาธิอย่างเดียวบ่อยๆ นึกเมื่อนึกได้เมื่อไหร่หายใจเข้าหายใจออก รู้ลมหายใจเมื่อนั้น แล้วลูกก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อันนี้นะคะ สิ่งนี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้ใครมาทำให้ได้นะคะลูก ไม่ใช่ให้ใครก็ได้ทำสมาธิแทนแม่หน่อย ทำสมาธิแทนคุณสามีหน่อย มันไม่ได้ ลูกขา แม่ถึงบอกว่าแม่ถึงตระหนัก แม่ถึงเน้นแทบทุกคลิปนะคะ น่าจะพันกว่าคลิปมั้งเนี่ย ก็ให้ลูกๆได้มองเห็นด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะ เราทำแทนกันไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าฝึกก็จะไม่ยาก นึกเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้น รู้ว่าหายใจเข้า หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หรือเดินก็ให้รู้ว่าเดิน อันนี้อธิษฐานการงานนะคะ พุทธเจ้าบอก ถ้าเดินรู้จักเดิน ทำงานรู้จักทำงาน พูดรู้จักพูด นี่คืออธิษฐานการงาน ถอยหลังให้รู้ เดินหน้าให้รู้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกๆต้องตระหนักนำไปใช้ให้เรามีความสุขชั่วกาลนาน พุทธเจ้าตรัสไม่มีล้าสมัย ไม่จำกัดกาลเวลาว่า โอ้ พุทธเจ้าตรัสมาตั้ง สองพันห้าร้อย ปีน่าจะล้าสมัยแล้วแหละ อันนี้แล้วแต่ใครจะคิดนะคะลูก แล้วแต่ใครจะคิด งานขายประกันเป็นงานที่ต้องมีสมาธิ ต้องรู้จักให้เกียรติลูกค้า ต้องอย่าไปคิดว่าลูกค้าไม่รู้ เพราะตัวแทนมีหลายคน มีเป็นหลายหมื่นคนนะคะ อย่าไปคิดว่าลูกค้าไม่ได้มาเรียนกับเรา ลูกค้าไม่รู้หรอก ไม่ได้นะคะ ลูกต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ลูกค้าและก็บริษัท พูดแต่ความเป็นจริงเท่านั้น อะไรที่ไม่เป็นความจริงหรือเราตอบลูกค้าไม่ได้ โทรหาหัวหน้า ให้หัวหน้าตอบแทนได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ใช่มืออาชีพ รู้ก็บอกว่ารู้ ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ โอเคนะคะ ลูกขา หวังว่าเราคงได้ร่วมงานกัน ขอทุกคนโชคดีค่ะ